เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้า เงื้อมือชายโฉด กุยเจี้ยนโฉ เป็นเทือกเขาสูงต่ำลดหลั่นกัน มีหมอกปกคลุมหนาแน่นตลอดทั้งปี ดังนั้นพอมีแดดก็นับว่าดีพอแล้ว ไม่ต้องพูดถึงผู้คนธรรมดา แม้แต่โจรป่าที่ดุร้ายที่สุดในอาณาจักรตาเซีย ก็จะไม่มาในที่ย่ำแย่แบบนี้ เหมือนกับว่า เป็นที่ที่ถูกทิ้งร้างมานาน และมีคนไม่มากที่จะมาที่นี่ ยาและแร่ธาตุที่มีค่าที่ไม่สามารถหาพบได้ในที่อื่นๆมากมาย สำหรับอสูรหายากก็มีในที่แห่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นอสูรสายพฤกษาและสายแมลง กล่าวกันว่า มีแม้กระทั่งอสูรสายแมลงที่น่ากลัวอย่างมาก ตั๊กแตนมรณะ มันชอบล่ามังกรมาเป็นอาหาร แน่นอนว่า นี่เป็นเพียงตำนาน ในสหัสวรรษนี้ ไม่มีแม้แต่วิญญาณสักดวง ที่เห็นร่องรอยของตั๊กแตนมรณะ นี่เป็นอสูรสายแมลงที่น่ากลัว อาจเป็นไปได้ว่ามันสูญพันธุ์มาเป็นพันปีแล้ว องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนสงสัยเป็นอย่างมากว่า กลุ่มทหารลาดตระเวนของราชวงศ์ ไปพบอสูรที่แข็งแกร่งเหมือนตั๊กแตนมรณะ และถูกกวาดล้างโดยการโจมตีที่คาดไม่ถึง โดยอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด ระวังนะ แม้ว่าปกติแล้วจะไม่มีอสูรมากกว่าระดับสามเข้ามายุ่มย่ามก็เถอะ เพราะพวกมันทั้งหมดเป็นอสูรสายพฤกษาและเป็นอสูรสายแมลง พวกมันมักปรากฏตัวมาเป็นฝูง ไม่ใช่เพียงแค่นั้น พวกมันยังนำผลเสียเป็นจำนวนมากมาให้ อย่างเช่นอ่อนแอ มึนงง ต้องพิษ ถูกสะกดจิต ปรสิตและอื่นๆ ปลอดภัยไว้ดีกว่าจะต้องมาเสียใจนะ เจ้าเด็กโกหก เจ้าจะต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นด้วย อย่าปล่อยให้ผึ้งปรสิต หรือแมงมุมปรสิต แพร่พันธุ์แมลงปรสิตในตัวเจ้าได้ล่ะ องค์หญิงชินเชียนรู้สึกงุนงงเป็นอย่างมาก เจ้าเด็กนี่มักจะปากพล่อย และพูดตลกก่อนหน้านี้ ทำไมอยู่ๆถึงได้กลายเป็นใบ้ หลังจากที่ teleport เข้ามาในกุยเจี้ยนโฉนี้ ไม่เคยมีสัญญาณว่ามีคนเดินผ่านทางนี้มาก่อน เจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่า กลุ่มลาดตระเวนของราชสำนักจะหายสาบสูญในที่นี้จริงๆ เย่หยางสงสัยในใจเล็กน้อย รอบด้านหุบเขาอินทรีร้องในกุยเจี้ยนโฉ เป็นยอดเขาลึกลับตระหง่าน จางหายไปในท้องฟ้า มันสูงเรียบชันโดยสิ้นเชิง ราวกับถูกตัดด้วยมีดและขวาน อินทรีภูผาเล็บเหล็ก ที่อาศัยอยู่ด้านบนของหุบเขา มีขนาดปีกยำที่มันกางถึงห้าเมตร ที่ก้นหุบเขาจะมีแมลงที่น่ากลัวอยู่โดยรอบ แต่ในหุบเขา มีหมอกลงจัด จนวิสัยทัศน์มองเห็นได้ไม่ชัด จึงมีแมลงประเภทต่างๆอยู่ในทุกที่ แม้แต่กระทั่งต้นไม้ในหุบเขาก็ยังว่าแปลกด้วยเช่นกัน พวกมันมีสีสดสะดุดตา มีสีแดง เหลือง ม่วง ดำ บางต้นก็หลากสี บางต้นก็เรืองแสง เพียงสิ่งเดียวที่สถานที่นี้ไม่มีก็คือ ต้นไม้สีเขียว เย่หยางมองดูรอบๆ รวมทั้งถนนอย่างระมัดระวัง แต่เขาไม่พบร่องรอยมนุษย์ในที่นี้เลย องค์หญิงชินเชียนรู้สึกว่ามันแปลก อย่างไรก็ตาม สำหรับข้อสงสัยที่เย่หยางแสดงให้เห็น นางใช้สายตาสูงส่งจ้องมองเขาและพูดว่า เจ้าคิดว่าข้าโกหกเหมือนอย่างเจ้าหรือ ถ้าไม่มีคนหาย ทำไมข้าจะต้องมาที่นี่ด้วยเล่า บางอย่างไม่ถูกต้อง เย่หยางพบว่า บนยอดของกิ่งไม้สีแดง มีอีกาในตาแดงก่ำตัวหนึ่งเกาะอยู่ เกิดอะไรขึ้น องค์หญิงชินเชียนไม่เข้าใจ มันคืออีกาใช่ไหม เดี๋ยวขอข้าตรวจสอบกับสารานุกรมสัตว์อสูรก่อน เย่หยางหยิบเอาสารานุกรมภาพสัตว์ออกมาจากกระเป๋า มันคือสารานุกรมเล่มหนาในโลกปัจจุบัน เขียนด้วยภาษาจีนยุคใหม่ ขณะที่เขาตรวจหาสายพันธุ์ของอีกาตัวนี้ องค์หญิงชินเชียนรู้สึกเหมือนกับจะเป็นลม นางยกมือห้ามและกล่าวว่า ไม่ต้องเสียเวลากับความรู้พื้นฐานอย่างนั้นก็ได้ ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ก็ได้ นี่คืออีกากินเนื้อ อีกาสายพันธุ์นี้มีในตาสีแดง ปีกเหล็ก ตัวของมันจะใหญ่กว่าอีกาพันธุ์ปกติถึงสองเท่า บินเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเชี่ยวชาญในการบินระยะสั้น และฉลาดมาก มันสามารถเปิดขวดน้ำดื่มได้เอง และแยกแยะสีต่างๆได้ถึง สามสิบหก สี และจำนวนต่างๆได้ถึง ห้าสิบ มันมีความต้านทานพิษสูงกว่ามนุษย์ ร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า ขณะที่มันกินเนื้อเน่าเป็นส่วนใหญ่ ตัวของมันจึงมีพิษและเชื้อร้ายต่างๆ และเมื่อมันทำให้เกิดแผล ก็จะเป็นเหตุให้มนุษย์ถูกวางยาพิษชนิดกำเริบช้าก็ได้ มันถูกจัดเป็นอสูรสายปีกระดับสอง พวกมันอาศัยอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ มีอยู่สามสายพันธุ์ย่อย สองสายพันธุ์หลัก พวกมันอาศัยอยู่ในทวีปมังกรทะยานทุกที่ และส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของอาณาจักรต้าเซีย คุณชายสามยังต้องการที่จะรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหม อืม ความทรงจำของเจ้าไม่เลวเลยนะ ขณะที่เย่หยางพลิกหนังสือสารานุกรม เขาพบว่าองค์หญิงชินเชียนสรุปเนื้อหาได้ถูกต้อง เจ้าคิดว่าอีกาตัวนี้มีปัญหาบ้างไหม องค์หญิงชินเชียนแทบจะเป็นลม ขณะที่นางได้ยินคำพูดนี้ นี่มันคือพื้นฐานในพื้นฐาน ทุกคนที่เข้าเรียนจะรู้กันทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม นางไม่ได้วิจารณ์เย่หยางมากเกินไป เหตุผลก็คือ เจ้านี่ยังไม่ได้เริ่มเรียนอะไรเลย มันเป็นสัตว์กินเนื้อ ทำไมถึงตามเรามา ข้าสังเกตเห็นมันเมื่อสิบกิโลเมตรที่ผ่านมา มันจงใจตามเรามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เย่หยางแสดงความสงสัยของเขา มันคิดว่าเราจะตายหรือ องค์หญิงชินเชียนเป็นคนที่ฉลาด และเข้าใจข้อสงสัยของเขาทันที ข้ามีความสงสัยว่า มันได้เห็นคณะราษฎรจากราชสำนักมาก่อน ไม่ใช่เพียงแค่นั้น มันกินเนื้อพวกนั้นไปเรียบร้อยแล้ว มันคงจะรู้สึกว่า เราจะพบจุดจบ ไม่ต่างจากสมาชิกของคณะราษฎรจากราชสำนักในไม่ช้า และก็จะกลายเป็นศพ นั่นคือเหตุผลที่มันตามเรามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนั้น มันจะได้กินเราหลังจากที่เราตายไปแล้ว เย่หยางอธิบายตามข้อสันนิษฐานของตน แค่อีกาตัวเดียวเอง จะมั่นใจได้อย่างไร องค์หญิงชินเชียนชื่นชมเล็กน้อยสำหรับการโกหกครั้งนี้ นางรู้สึกว่า แม้เย่หยางจะไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลย แต่พลังทางจิตของเขาอยู่ในระดับสุดยอด รู้สึกขึ้นมาจริงๆเลยว่า การตามหาเขาให้มาเป็นคู่หู เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แน่นอนว่า เย่หยางคงไม่ยอมบอกแก่นางผู้นี้ว่า แม้ตัวเขาจะมีข้อสงสัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งที่ผ่านการวิเคราะห์จากทักษะญาณทิพย์ ในการวิเคราะห์ภายใต้ทักษะญาณทิพย์ มีบางอย่างที่ผิดปกติในอีกาตัวนี้ มันไม่ใช่อีกาปีกเหล็กธรรมดาธรรมดาอย่างที่เห็น บนร่างของอีกาตาแดง จะมีปราณปีศาจชนิดหนึ่งแผ่ออกมา ต่างจากปราณปีศาจทั่วไปและแปลกประหลาด ในตอนแรก เย่หยางคิดว่า คงเป็นปราณจากศพ เนื่องจากศพเน่าเปื่อยย่อยสลายในลำไส้ของมัน หลังจากที่กินศพนั้นมาเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตาม พอใช้ทักษะญาณทิพย์วิเคราะห์มากขึ้น เขาพบว่าไม่ใช่กรณีนี้ ทักษะญาณทิพย์ของเขาเห็นได้ลางๆว่า อีกาตัวนี้เป็นนกที่มีคนควบคุมอยู่ในที่ห่างไกลออกไปจากที่นี่ แม้ว่ามันจะไม่ใช่อสูรที่ทำสัญญา แต่มันก็ถูกคนคนหนึ่งควบคุมเอาไว้ มันเป็นเครื่องมือในการเฝ้าระวัง เหมือนกับเครื่องบินโดรนในโลกนี้ ซึ่งติดตั้งเครื่องมือรับส่งเอาไว้ ข้าคิดว่าอีกาตัวนี้คงถูกใครบางคนควบคุมอยู่ หวังว่าความรู้สึกของข้าคงจะผิดไป เย่หยางรู้สึกว่า ในเวลาใกล้ๆนี้ เขาคงจะเผชิญศึกใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควบคุมกาที่ไม่ได้ทำสัญญาได้ ไม่ใช่นักรบธรรมดาที่จะทำได้ ถ้าเจ้าสันนิษฐานได้ถูก อย่างนั้นคนแบบไหนกันที่ซ่อนตัวอยู่ในกุยเจี้ยนโชว พอได้ยินคำพูดของเย่หยาง องค์หญิงชินเชียนตกใจอย่างแรง นางสามารถมองเห็นได้ว่าเขากำลังพูดความจริง จะพูดให้ถูกต้องยิ่งกว่าก็คือ เจ้าผู้นี้แตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้โกหกแม้แต่น้อย และจริงจังเป็นอย่างมาก อาจเป็นไปได้ว่า มีพลังซ่อนเร้นแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในที่นี้ก็เป็นไปได้ ข้าเชื่อว่า พวกเราจะได้คำตอบของคำถามนี้ ในเวลาอีกไม่นาน เย่หยางดึงของแข็งออกมาชิ้นหนึ่ง แบ่งแล้วกัดมัน ทำท่าเหมือนจะกิน กาตัวนั้นโผบินขึ้นไปในอากาศในทันที ชัดเจนแล้ว ดูเหมือนว่า มันก็รู้ว่าอยู่ในช่วงรับมือกับนักรบคนหนึ่ง แม้แต่ชิ้นส่วนของก็สามารถใช้เป็นอาวุธร้ายแรงได้ อย่างไรก็ตาม ขณะที่เย่หยางกินและดื่ม มันค่อยบินลงมาจากท้องฟ้าเงียบๆ และเกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่อยู่ห่างออกไป มันติดตามทั้งสองคนมาในระยะห่างๆ ในตาขององค์หญิงชินเชียนใช้แววแสดงความเข้าใจ ความจริง ความเคลื่อนไหวของเย่หยางก่อนหน้านั้นเป็นการทดสอบ ถ้ากาตัวนี้ไม่ได้ถูกคนอื่นควบคุมเอาไว้ อย่างนั้นมันจะไม่บินในตอนนี้ กาโดยทั่วไปจะจิกอาหารที่มนุษย์ทิ้งเกลื่อนไว้บนพื้น มันจะไม่ฉลาดมากขนาดที่รู้สึกถึงอันตราย และบินขึ้นไปโดยที่เห็นเขาแค่ดึงของกินออกมา เนื่องจากมันโผบินขึ้นไปในอากาศ อย่างนั้น นอกจากจะพิสูจน์ได้ว่า ใครบางคนควบคุมมันอยู่เบื้องหลัง ก็ยังพิสูจน์ข้อสันนิษฐานที่สองเขาได้อีก ถ้าเจ้าของของกาตัวนี้ สามารถได้ยินบทสนทนาระหว่างเย่หยางและองค์หญิง อย่างนั้นมันอาจไม่ลงมาข้างล่างอีกครั้ง ทั้งนี้เพราะคำที่เย่หยางเพิ่งพูด แสดงชัดเลยว่าเขาสงสัยอีกา ตอนนี้อีกานั้นกลับเข้ามาเกาะกิ่งไม้ พิสูจน์ได้ว่า คนที่ควบคุมอีกา บางทีคงเห็นความเคลื่อนไหวของเย่หยางและองค์หญิงเชี่ยนเชียน แต่ไม่ได้ยินว่าพวกเขาพูดอะไรกัน เขาไม่รู้ว่าเย่หยางเตรียมจะฆ่ากา คงจะคิดว่าเขาหิวและเตรียมกินอาหารรองท้อง องค์หญิงเชี่ยนเชียนกระพริบตาปริบๆแล้วถามเย่หยาง ตอนนี้เราจะทำอย่างไร เย่หยางส่งน้ำให้นาง และยิ้มกว้างให้นาง พูดว่า ข้าคิดว่า ถ้าเรากอดกันทำท่าใกล้ชิดเสน่หากัน มีการจับต้องนวดเฟ้นกัน บางทีคงล่ออีกาตัวนี้ลงมาฆ่าก็ได้ ถ้าเราทำอย่างนั้น ข้าจะเสียเปรียบมากกว่า ดังนั้น ข้าจึงไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้ องค์หญิงชินเชียนแทบจะทรุดลงกับพื้นทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้ เขาจะเป็นผู้ที่เสียเปรียบจากการกอดกันและกันได้อย่างไร ทันทีที่เจ้าบังอาจแตะต้องข้า ข้าจะฟันมือของเจ้า องค์หญิงโกรธพลางชูกำปั้นน้อยๆให้เขา ถ้าอย่างนั้น ถ้าแตะต้องสองครั้งเลยจะเป็นอย่างไร เย่หยางกระโจนใส่เข้าดุจพยัคฆ์ เขาจับองค์หญิงชินเชียนกดลงกับพื้น ไม่รอให้องค์หญิงชินเชียนได้ต่อต้าน เขารีบถอดเกราะออกจากตัวของนาง ขณะที่พรมจูบนางเบาๆเหมือนฝนโปรย ขณะเดียวกัน เขาก็ถอดชุดของตัวเองด้วย อีกาตัวนั้นบินเข้ามาใกล้ๆทันที และเกาะกิ่งไม้อย่างระมัดระวัง ห่างจากตัวเย่หยางไม่กี่เมตร มันมองดูเย่หยางที่ป่าเถื่อน โดยไม่เบือนสายตาไปทางอื่น เหมือนกับว่า อยากรู้อยากเห็นต่อการกระทำที่ชั่วร้ายของเขา ที่ผลักองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนลงกับพื้น แม้ว่าองค์หญิงจะขืนตัวเองจนสุดกำลังของนาง แต่เย่หยางก็ไวมากกว่า เขาใช้มือสุนัขป่าของเขาปลดทับทรวงของนางโยนไปอีกด้านหนึ่ง หน้าอกด้านหน้าของนางมีผิวราวกับหิมะไร้มลทิน ที่ปรากฏให้เห็นดูสวยงามสมส่วน ยอดอกของนางไม่สามารถพันปิดเนื้อหนันได้มิดชิด เย่หยางโหยังตื่นเต้น เอื้อมมือหมายจับก้อนเนื้อหนันที่งดงามทั้งสอง จับเจ้าได้แล้ว ร่างของเย่หยางหายวับทันที เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้ง ก็ไปอยู่บนกิ่งไม้เรียบร้อยแล้ว เขาใช้มือทั้งสองจับอีกาตาแดง ซึ่งกำลังทำหน้าตื่นกลัว เย่หยางยิ้มเต็มหน้า แต่ในตาของเขาเย็นชาราวปีศาจ เขาตรงไปที่ในตาของอีกาแล้วพูดว่า สงสัยเหรอ ไม่ต้องรีบ เจ้าตัวน้อย ขณะที่พูดคำนี้ เย่หยางจับอีกา แล้วบิดหัวของอีกาตาแดงตัวนั้น อย่างไรก็ตาม หลังจากเตรียมตัวคุยโวโอ้อวด อ้างแผนการที่ประสบผลสำเร็จ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนกระโดดขึ้นมา แล้วต่อยเขาจนสุดด้วยความโกรธ ในตาของนางยังเต็มไปด้วยความโกรธ หน้านางแดงเล็กน้อยขณะที่น้ำตาคลอเบ้า เจ้าคนเลว ถึงจะเป็นการแสดงก็เถอะ แต่เจ้าบังอาจแตะต้องตัวข้าจริงๆ ข้าอนุญาตให้เจ้าแตะตัวข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าคงต้องทำอุบายหลอกลวงให้เป็นจริงแน่ เจ้าต้องการถือโอกาสแล้วเอาเปรียบข้า ข้าเพิ่งแตะต้องตัวเจ้าหรือ เย่หยางทำหน้าเหมือนคนบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เขาทำหน้าไม่เชื่อถือ ขณะที่มองดูมือของตัวเอง เจ้าตายแล้วหรือ นี่เจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ เจ้าได้แตะต้องหรือไม่ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนโกรธแล้วจริงๆ เจ้าผู้นี้แตะต้องอยู่ชัดๆ ก็ยังไม่ยอมรับอีกหรือ แถมพยายามตีหน้าเซ่ออีกต่างหาก องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนโกรธกระทั่งตัวสั่นไปหมด อย่างไรก็ตาม เย่หยางตระหนักได้ว่า อกอวบของนางที่ผ้าพันเล็กๆ ดูเหมือนจะปิดได้ไม่หมดก็ดูสั่นเล็กน้อย ไม่สิ มันเป็นความเคลื่อนไหวที่สะเทือนถึงหน้าอก มันทำให้เกิดความหนาวสั่นสะท้านถึงวิญญาณ เขากลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ แทบจะไม่อาจต้านทานไฟปรารถนาที่เติมเข้ามาในใจของเขา เขายื่นมือที่ชั่วร้ายออกมา พูดว่า ตอนนี้ข้าก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชัดเลย ข้าแตะอย่างนี้เหรอ องค์หญิงชินเชี่ยนจ้องมองอย่างโง่งม และประหลาดใจที่หน้าอกของนาง ถูกมือสุนัขป่าอย่างเย่หยางจับอีกครั้ง ผ่านไปสักพักหลังจากนั้น นางก็ปล่อยเสียงกรีดร้อง น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงหวีดของนางพญากระหายเลือดเสียอีก ยังไม่ทันได้สวมเกราะเลย นางคว้ากระบี่ยักษ์ของนางทันที ชูกระบี่สูงเตรียมตัวที่จะฟันเย่หยาง ขณะที่เย่หยางหนีเอาชีวิตรอด นั่นข้าทำไปตามสัญชาตญาณของลูกผู้ชาย ถ้าเป็นคนอื่นเห็น พวกเขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ขณะที่เขาง่วนอยู่กับการวิ่งหนี เย่หยางพยายามปกป้องตัวเอง องค์หญิงชินเชียนแทบจะอกแตกด้วยความโกรธเมื่อได้ยินแบบนี้ ข้าจะฟันเจ้าให้ตาย ไอ้ผู้ชายลามก นี่คือสัญชาตญาณของข้าเช่นกัน